They say we're too young, that only fools would run away. Feels like we've been stuck, like every day is
3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go!
กูจะชนะไอ้สัตว์ จบเฮ้ยฮะ โคยซี่โคยซี่อย่างเดียวกู จำเสียงเพลงได้
Three, two, one, go!
โอ้โห ไวชิบหายเลย นี่ขนาด easy นะเนี่ย God damn it
Three, two, one, go!
เฮ้ย นี่ขนาดเพลงมึงเพลงหนึ่งก็ยากแล้วนะ เพลงสาม ไม่เอาเดี๋ยว <laughs> ไม่เอาแล้ว ยากเกิน เอาตัวนี้ดู ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ขนาดเพลงหนึ่งก็จะไม่ร้องออกไปแล้วป่ะ เราจะมาเริ่มวันแล้วป่ะเนี่ย
Two, one, go!
เพลงสดใสมาก คงไม่มีลูกเล่นเหมือนแฟนของเองนะ อีเสื้อ ชิบหายแล้ว มี น่าจะมีแค่เธอ น่าจะไม่มีของเราเนาะ เอาละมา อย่างนั้นก็ชนะเมียงแกเมียงเจ้ามังกรนั่นก็น่าโอเคแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้ว เอาแล้วลูกเล่นมาแล้ว ลูกเล่นมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยเอ้ย เดี๋ยวขอความเงียบหน่อยนะตั้งใจกำลังเล่นอยู่ โอ้ยลูกศรโลขึ้น ชิบหาย เดี๋ยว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  มึงจะบ้าป่ะ
3, 2, 1, go!
พอกูยอม มึงโอ้ my god เพลงสุดท้ายมึงก็ให้สุดยอดไปเลย เฮ้ยแต่ว่าเสียงเพลงนี่ใช้ได้เลยนะ แต่ลูกศรแม่งขยับตอนแม่งซูมนี่แหละ มันจะมันหูนี่ มันหัวหน้าตูเลยนะเนี่ยมันหัวใช้ได้เลย มีหลายลูกเล่นจังเลย มันสอนรัวขึ้น ชนะเพลงนี้ได้ไหมกู ลูกศรสองอันมาละ เฮ้ยอย่าเราบอกนะว่า เฮ้ยเอาว่ะถึงอย่างน้อยกูก็ชนะเพลงนี้ อ่ะขอลองด้วยอันนี้แบบ hard หน่อยคือมันดูง่ายนิดหน่อยนะ เพลงแรกของมันอะ
3, 2, 1, go!
มาระดับ hard
3, 2, 1, go!
เปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมเนี่ย
3, 2, 1, go!
อีกรอบหนึ่งถ้ากูตายกูจบเกมพอเลิก
3, 2, 1, go!
ขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบ
3, 2, 1, go!
โอ้ย ตรงนี้แหละ โอ้ยเล็ก
Bring back the summer.